Partial derivative การหาอนุพันธ์ย่อย คือการหาอนุพันธ์ของ Function ที่มีหลายตัวแปร ตัวอย่างนี้เป็นการหาอนุพันธ์ของ Function ที่มี 2 ตัวแปร ข้อที่ 1 กำหนด Function f ที่มีตัวแปรอิสระคือ x กับ y ข้อ 1 ย่อย ให้หาอนุพันธ์ย่อยของ Function f เทียบกับตัวแปร x วิธีเขียนคือ Function ที่ต้องการหาอนุพันธ์ เทียบกับตัวแปรก็คือห้อยตัวแปรลงมา หรือเขียนอีกแบบหนึ่งก็คือ เขียนคล้ายๆ diff ตัว d แต่เป็น d แบบโค้งๆ สัญลักษณ์นี้คือ partial partial f by partial x f คือ 7x กำลัง 5 บวก 5y บวก 5 บวก 4 คูณกับ natural log y diff เทียบ x ดังนั้น 7x กำลัง 5 เอากำลัง 5 ลงมาคูณ x จากเดิมกำลัง 5 ก็เหลือกำลัง 4 ต่อไป 5y อนุพันธ์ย่อยเนี่ย ถ้าเราดิฟเทียบ x ตัวแปรอื่นๆ จะถูกมองว่าเป็นค่าคงที่ ดังนั้นพจน์ที่ 2 5y 5 เป็นค่าคงที่ y ก็เป็นค่าคงที่ ดิฟค่าคงที่ได้ 0 พจน์ที่ 3 คือ 5 ก็เช่นกัน ดิฟค่าคงที่ได้ 0 พจน์ที่ 4 คือ 4 คูณกับ natural log y 4 เป็นค่าคงที่ natural log y ก็เป็นค่าคงที่ เพราะฉะนั้นดิฟค่าคงที่ได้ 0 ข้อนี้ตอบ 35 x กำลัง 4 ข้อ 2 ย่อย ให้หาอนุพันธ์ย่อยของ Function f เทียบ y f แล้วห้อยตัวแปร y หรือเขียนว่า partial f by partial y ข้อนี้ เราหาอนุพันธ์เทียบ ตัวแปร y ดังนั้น ตัวแปรอื่นๆ จะถูกมองว่าเป็นค่าคงที่ 7x กำลัง 5 ดิฟค่าคงที่ได้ 0 5 ดิฟได้ 0 ดิฟ 5y ได้ 5 บวกด้วย 4 natural log y ก็ดิฟได้ 4 ส่วน y ข้อที่ 2 ทำเหมือนข้อที่ 1 ข้อที่ 1 ย่อยก็คือหา อนุพันธ์ย่อยของ Function f เทียบ x ดิฟเทียบ x ดังนั้น มอง y เป็นค่าคงที่ พจน์ที่ 2 8y เป็นค่าคงที่ ดิฟได้ 0 พจน์ที่ 4 11 เป็นค่าคงที่ ดิฟได้ 0 ดิฟ 5x กำลัง 5 สัมประสิทธิ์ 5 คูณกับ เลขชี้กำลัง 5 โยนลงมาคูณ x จากเดิมกำลัง 5 เหลือ x กำลัง 4 บวกด้วย 2x y กำลัง 5 2 เป็นค่าคงที่เป็นสัมประสิทธิ์ y ก็เป็นค่าคงที่ก็คือสัมประสิทธิ์เช่นกัน ดิฟ x ได้ 1 ได้ 25x กำลัง 4 บวก 2y กำลัง 5 ข้อที่ 2 อนุพันธ์ย่อยของ Function f เทียบ y diff เทียบ y ดังนั้นตัวแปร x ถูกมองว่าเป็นค่าคงที่ diff 5x กำลัง 5 ก็คือ diff ค่าคงที่ได้ 0 11 เป็นค่าคงที่ diff ได้ 0 diff 8y ได้ 8 บวก 2 เป็นค่าคงที่ x ถูกมองว่าเป็นค่าคงที่ ดังนั้น 2x คือสัมประสิทธิ์ของ y ยกกำลัง 5 เขียนสัมประสิทธิ์มาก่อน แล้วก็คูณด้วย diff y กำลัง 5 ได้ 5 y กำลัง 4 ข้อนี้ตอบ 8 บวก 2 คูณ 5 เป็น 10 x y กำลัง 4